เอาไป
เดิน พิมพ์อย่าดื้อ
ไปใส่รองเท้าหรอก
ใส่เท้าเร็ว
นู่นอยู่กับแม่ เจ็บตาไว้
ไปเลย ไปเลย สตาร์ทเลย
มาลูกมา
ทางนี้ ขึ้นเขา ขึ้นไหวไหมไม่มีที่จับนะ
โน่นตาเขายังขึ้นไหวเลยตา
ก็
ตากับยายยังขึ้นไหวเลย
ไม่สูงเท่าไหร่คือจังอยู่บุรีรัมย์1 2 3 4 5 9มาจับมือจับมือ เป๊ะ101จักไม่จะขาดไม่ถ่วย
รองเท้าหลุดเท้าหลุด
รออยู่ลูกรออยู่
เป็นลูก
ถอดรองเท้าเดินซะลูก
อ้าว
โอ้ยใครเนาะเอารองเท้าคู่นี้มาให้ใส่เนาะ
ไม่ใช่เลยหนูเลือกเอง แม่ตลอด
โอ้ย
นี่เดินข้างๆดีกว่ามาเนี่ยข้างๆเนี่ย
มีแต่ไอ้นั่นเต็ม
ไม่ต้องเดินก้าวข้ามบันได
เนี่ยมาเดินตรงนี้มาลูกมา
เลย
เฮ้ยไม่ชอบอีก
เดี๋ยวสะดุดล้มมาเนี่ยมาอยู่ข้างเนี่ยเดินเหมือนยายเดินเห็นปะ
ไม่น่าจะลง
เก่งนะจ๊ะ เก่งมากนะจ๊ะ
อุ้ยพอหนูขึ้นที่อะไรวะที่ภูปอหนูยังขึ้นได้เลยที่นี่หนูก็ต้องขึ้นได้สิ เนาะ
จ้า
โอ้โห แค่มองแค่นี้ก็เสียวละ
ยายเห็นไหมยายยังเดินได้เลยลูก
นี่มันจับยางอยู่
จับดอย